นครตามลำดับ พระเดชพระคุณเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร คือพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ พระ ธรรมวชิรมุนี พระราชาคณะชั้นธรรมฝ่ายวิปัสสนาธุระ เป็นพระราชาคณะชั้นธรรมทรงเปรียญ9ประโยค เป็นพระวิปัสสนาจารย์ ซึ่งเป็นที่เจริญพระราชศรัทธา และเจริญศรัทธาของสาธุชน 200 กว่าแขวง โดยมีท่านเจ้าคุณเป็นผู้รับผิดชอบ ในส่วนของแขวงวัดอรุณนี้ ท่านเจ้าคุณพระวชิรรัตนาภรณ์ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เป็นเจ้าคณะแขวง มีวัด ในการบริหารของท่าน ล้วนแล้วแต่เป็นพระอารามหลวงสำคัญทั้งสิ้น7พระ
ตราตั้งเจ้าคณะแขวง ที่ 2/2567 อาศัยอำนาจตามความในข้อ 23 แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 24 พ.ศ. 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พ.ศ. 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2535 จึงแต่งตั้งให้ พระวชิรรัตนาภรณ์ ชุมพร นิติสาโร อายุ 47 พรรษา 25 วิทยาฐานะ นักธรรมเอก ปริญญาธรรม 4 ประโยค พุทธศาสตร์บัณฑิต ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สังกัดวัดอรุณราชวราราม แขวงวัดอรุณ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ในทางปกครองคณะสงฆ์ เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม และผู้รักษาการแทนเจ้าคณะแขวงวัดอรุณ ดำรงตำแหน่ง เจ้าคณะแขวงวัดอรุณ มีอำนาจหน้าที่ปกครองคณะสงฆ์ ตามความในข้อ 25 แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 23 พ.ศ. 2541 ว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์ ขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญ แต่งตั้งณวันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2567 พระธรรมวชิรมุนี เจ้าคณะกรุงเทพมหานคร
โต โพธิยามุเรสกยานังนันทิวัฒโน ตวังวิจโย โหหิชยาสุชยมังคะเล ชิตปัลลังเกสีเสปตมัง ภาตังสุ ทิตังสุขโนสุมโหต จะสุยิตังพระมจาริสุปทักขินัง มังวาจากัมมังปทักขินัง มโนกัมมังปณิทิเตมทักขินาปทักขินานิกตวานรพันปทักขิเน
คำสั่งเจ้าคณะแขวงวัดอรุณ ที่ 1/2567 เรื่อง แต่งตั้งเลขานุการเจ้าคณะแขวง โดยมีบทบัญญัติแห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 23 พ.ศ. 2541 ว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์ ให้มีเลขานุการเจ้าคณะแขวงเพื่อทำหน้าที่การเลขานุการ อาศัยอำนาจตามความในข้อ 25 วรรค 2 แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 25 พ.ศ. 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พ.ศ. 2505 แก้ไขเพิ่มเติม โดยพระราชบัญญัติ คณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2535 จึงแต่งตั้งให้ พระครูพิสุทธิ์สรคุณ มนตรี ฉายากัตตธัมโม อายุ 30 พรรษา 11 วิทยาฐานะ เปรียญธรรม 1-2 ประโยค นักธรรมเอก พุทธศาสตร์บัณฑิต วัดอรุณราชวราราม แขวงวัดอรุณ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร เป็นเลขานุการเจ้าคณะแขวงวัดอรุณ มีหน้าที่ทำการเลขานุการ ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สั่งณวันที่ 3 เมษายน พ.ศ. 2567 พระวชิรรัตนาภรณ์ เจ้าคณะแขวงวัดอรุณ
โต วิรุณโหพุทธศาสเนอโรโก โหหิสาสัพเพหิยาติปิโส อัตตรัตโตสุขิโต
พระผู้ใหญ่
พุทธศาสเนอโรโกสุขิโตโหหิสาสัพเพ
ผู้ใหญ่ต่างๆมีประวัติ
สุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโก โหหิตาตาเพ
ท่านผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษแผนกคดีภาษีอากรท่านอวิรุธ ชาญชัยกิติกร ได้ทำหน้าที่พุทธบริษัทประกาศตราตั้งเจ้าคณะแขวงวัดอรุณ และคำสั่งแต่งตั้งเลขานุการเจ้าคณะแขวงวัดอรุณ ซึ่งถือเป็นคำสั่งฉบับแรกของท่านเจ้าคณะแขวง ในท่ามกลางมหาสมาคมซึ่งมีพระเดชพระคุณกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดหินที่บ้านนี่ติดต่อกันมา 3-4 ปีแล้ว เป็นพระที่มีความกตัญญูมากนี่อีก 2-3 วันจะไปฉลองศาลา นะไม่ทิ้งวัดไม่ทิ้งบ้าน
ขอถวายความเคารพแด่ พระมหาเถระในมหาสมาคมนี้ พระเดชพระคุณพระพรหมวชิรเมธีกรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค 9 เจ้าวาดวัดอรุณราชวราราม พระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตร เจ้าคณะภาค 10 เจ้าวาดวัดโมลีโลกยาราม พระเดชพระคุณพระราชปัญญารังสี เจ้าคณะเขตบางกอกใหญ่ เจ้าวาดวัดชิโนรสาราม เป็นต้น พร้อมกันนี้ก็ขอ อนุโมทนาต่อท่านประธานฆราวาส ท่านอวิรุธ ชาญชัยกิติกร ผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์คดี ชำนาญพิเศษ แผนก คดีภาษีอากร ที่ได้มาเป็นประธานในฝ่ายฆราวาส พร้อมทั้งพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ใน ทุกวัดในแขวงวัดอรุณ ซึ่งมีทั้งหมด7วัดนะ มีวัดอรุณราชวรารามเป็นต้น วันนี้เป็นวันสำคัญ ของ ท่านเจ้าคุณพระวชิระรัตนาภรณ์ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดอรุณราชวราราม ที่ได้รับมอบหมาย ให้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะแขวง วัดอรุณราชวราราม นะซึ่ง ก็พึงทราบกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 23 วงเล็บพุทธศักราช 2541 ว่าด้วย ระเบียบการปกครองของคณะสงฆ์ เจ้าคณะแขวง ในกรุงเทพมหานคร นะหมายถึงเจ้าคณะตำบลนะ เป็นพระสังฆาธิการ ซึ่งถือว่ามีความสำคัญ นะ เจ้าคณะ ตำบลหรือเจ้าคณะแขวง ในกฎมหาเถรสมาคมนี้ ท่านได้ ให้อำนาจ แก่เจ้าคณะตำบลหรือเจ้าคณะแขวงไว้ดังนี้ ข้อที่ 25 เจ้าคณะแขวงหรือเจ้าคณะตำบล มีอำนาจหน้าที่ปกครองคณะสงฆ์ ในเขตตำบลของตนดังนี้วงเล็บ 1ดำเนินการปกครองคณะสงฆ์ ให้เป็นไปตาม พระธรรมวินัย กฎหมายกฎมหาเถรสมาคม ข้อบังคับระเบียบ คำสั่งมติประกาศ พระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช คำสั่งของผู้บังคับบัญชาเหนือตน วงเล็บ 2ควบคุม และส่งเสริม การศึกษาสงเคราะห์ การเผยแผ่ พระพุทธศาสนา การสาธารณูปการและการสาธารณสงเคราะห์ ให้ดำเนินไปได้ด้วยดี วงเล็บ 3ระงับอธิกรณ์ วินิจฉัยการลงนิคหกรรม วินิจฉัยข้ออุทธรณ์คำสั่ง หรือคำวินิจฉัย ชั้นเจ้าอาวาส วงเล็บ 4แก้ไขข้อขัดข้องของเจ้าอาวาส ให้เป็นไป โดยชอบ ซึ่งในเขต ในแขวงวัดอรุณนี้มีทั้งหมด 7 วัด 1 วัดอรุณราชวราราม 2 วัดโมลีโลกยาราม 3 วัดหงส์รัตนาราม 4 วัดราชสิทธาราม 5 วัดใหม่ พิเรน 6 วัดสังกระจายและ 7 วัดนาคกลาง วงเล็บ 5 ควบคุม บังคับบัญชาเจ้าวาด และพระภิกษุสามเณร ผู้อยู่ในบังคับบัญชา หรืออยู่ในเขตปกครองของตน
บังคับเจ้าวาดเลยนะ
และชี้แจง
บังคับเจ้าวาดเลยนะ
แนะนำการปฏิบัติ
กำนันนะ
หน้าที่
กำนันต้องบังคับได้หมดเลย
ของผู้อยู่ในบังคับบัญชา ให้เป็นไป โดยความเรียบร้อย วงเล็บ 6 ตรวจการ และประชุมพระสังฆาธิการ
ท่านประจำตำแหน่งอะไร
ในเขตปกครองของตน
ท่านตำแหน่งอะไรผู้กำกับ
คือในเขต ในแขวงวัดอรุณราชในแขวงวัดอรุณ นี้เป็น อำนาจของเจ้าคณะแขวง วัดอรุณที่จะต้องปฏิบัติ ท่านทั้งหลายพระเถรานุเถระทุกๆรูป ท่านเจ้าคณะแขวงวัดอรุณ ท่านเป็น พระสังฆาธิการเป็นผู้ช่วยเจ้าวาด พระอารามหลวง และเป็นเลขานุการเจ้าคณะภาค 9 ท่านก็ ย่อมจะมีความรู้มีความสามารถอยู่แล้ว ถ้าหากมีความขัดข้องประการใด ก็สามารถที่จะ
พี่โจไปเอาไม้นะ
ปรึกษากับเจ้าคณะพระสังฆาธิการ โดยเฉพาะพระเดชพระคุณพระพรหมวชิระเมธี กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค 9 เจ้าวาดวัดอรุณราชวราราม เพื่อให้กิจการของคณะสงฆ์ เป็นไปด้วยดีทุกประการ ก็ เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ง่าย นะเพราะ เจ้าคณะแขวงวัดอรุณนั้น ก็อยู่ที่วัดอรุณราชวรารามนี้เอง นะ ในท้ายที่สุดนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และพระประธานในพระอุโบสถวัดอรุณราชวราราม และคุณธรรมของเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ทุกๆรูป มีพระเดชพระคุณ พระพรหมวชิระเมธี เป็นต้นเป็นประธาน ขออำนวยอวยพรประทานพรให้ ท่านเจ้าคณะแขวงวัดอรุณ ได้มีความเจริญงอกงามไพบูลย์ ในพระพุทธศาสนายิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ เป็นความเมตตาธรรมอย่างยิ่งถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงนะของ ท่านเจ้าคุณท่าน ได้ มอบนโยบายและก็ถวายพรโอกาสนี้คณะสงฆ์ทั้งนั้นจะได้กระทำอนุโมทนา